สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้าอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเคยมีโอกาสได้ลองใส่ รับรองว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคู่แน่ๆนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็มีเยอะมากๆนะครับมีหลายคู่เลยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวแบรนด์ Birkenstock แล้วก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่าที่ผมมีทั้งหมดเนี้ยเปิดกรุให้ดูกันไปเลยว่าเรามีกี่คู่และแต่ละคู่เนี่ยเราใส่ในโอกาสไหน แล้วก็เพราะเหตุผลอะไร ผมถึงรู้สึกว่าเอ้ยมันใส่สบายมากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์วิธีการเก็บรักษารองเท้า Birkenstock กันด้วยครับวันนี้ไปดูกันครับ โอเคนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าให้พูดถึงรองเท้า Birkenstock นะเขาเป็นรองเท้าสัญชาติเยอรมันนะครับผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วแบรนด์ที่เขาโด่งดังมาได้เนี่ยคือต้องบอกว่าเขาเริ่มด้วยการดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครมีเอกลักษณ์แล้วก็เน้นเรื่องความสบายรองเท้าของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้พูดว่าเป็นแบรนด์รองเท้าแตะจริงๆก็ไม่ผิดแต่ว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มากกว่ารองเท้าแตะรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่ได้ในไลฟ์สไตล์แล้วก็หลากหลายสถานการณ์จริงๆนะทุกคนซึ่งสิ่งที่โด่งดังแล้วก็ทำให้เขาขึ้นชื่อก็คือเรื่องของความใส่สบายนะซึ่งจริงๆแล้ว Birkenstock เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความสบายขณะสวมใส่แล้วก็ผนวกกับดีไซน์ที่แปลกใหม่เป็นเอกลักษณ์มากๆเนี่ยทำให้แบรนด์เขาได้รับความนิยมนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าให้พูดถึงเรื่องความสบายแล้วก็ทำไมถึงใส่สบายนะเอาจริงๆผมใส่มาทุกคู่เนี่ยผมรู้สึกว่าใส่สบายจริงๆแล้วก็พอได้มาเข้าใจเทคโนโลยีของเขาเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นแบบ footbed นะครับซึ่งพื้น footbed เนี่ยพอเราได้เข้าใจแล้วเนี่ยเราก็อ๋ออ๋อเออมันเป็นแบบนี้เองนะครับพื้น footbed ของเขาเนี่ยทำด้วยไม้คอร์กทุกคนซึ่งไม้คอร์กเนี่ยเป็นวัสดุแบบนี้นี่ทุกคน วัสดุแบบตรง ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงพื้นของเขาทั้งหมดเนี่ยในช่วงของตัวล่างสุดของ outsole เนี่ยมันจะเป็นยางแต่ว่าในช่วงของ midsole เนี่ยมันก็จะทำด้วยไม้คอร์กนะครับซึ่งไม้คอร์กเนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือเป็นไม้คอร์กที่เอามาบดละเอียดใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆกับทรายอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนคิดภาพเวลาเราเหยียบพื้นทรายเวลาเราไปเดินชายหาดมันก็จะเป็นรูปเท้าเราลงไปถูกไหมไม้คอร์กทำหน้าที่เหมือนกับพื้นทรายเลยครับก็คือเขาเอาไม้คอร์กเนี่ยมาบดละเอียดแล้วมาอัดเป็นตัวพื้นในช่วงของ midsole ทำให้เวลาเราเอาเท้าเราเนี่ยกดลงไปนะทุกคนมันก็จะฟอร์มตัวคล้ายๆพื้นทรายเป็นรูปเท้าเราเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะรูปเท้าแบบไหนไม่ว่าจะเท้าแบนหรือเท้ามีเนื้อเยอะเวลาใส่ลงไปเนี่ยไม้ก๊อกเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูดซับแล้วก็รับน้ำหนักแล้วก็เหมือนพิมพ์เป็นรูปเท้าของเราเองเพราะฉะนั้นจะต้องบอกว่า Birkenstock เนี่ยเหมาะกับคนเท้าทุกรูปแบบนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเลยก็คือ ดีไซน์เขาเนี่ยมันเป็นเหมือนแอ่งทุกคนก็คือเป็นเหมือนข้างๆเนี่ยจะมีดีไซน์ที่เหมือนแบบโอบรับก็คือห่อเท้าไว้ด้วย คือบางทีคนที่แบบเท้ามีเนื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาใส่รองเท้าคู่อื่นๆเวลาเดินแล้วมันก็จะเหมือนแบบเหมือนล้มส้นอะเหมือนล้มเหมือนหลุดขอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยด้วยดีไซน์ที่เขามีขอบมีแอ่งขอบๆขึ้นมาเนี่ยมันทำให้มันกระชับเวลาเดินนะอันนี้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมรองเท้า Birkenstock ถึงใส่สบายได้ขนาดนี้นะถ้าเกิดว่าใครเคยลองใครเคยใส่เนี่ยคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าเออใส่สบายจริงๆหรือว่าบางคนชอบตรงไหนของ Birkenstock เนี่ยลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยเขาบอกว่ามีหลายๆแบรนด์ที่พยายามทำให้ได้ใกล้เคียงกับ Birkenstock แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเท่าที่ผมลองมามันเป็นความสบายที่มันไม่มีใครที่เหมือนจะเทียบได้เอาจริงๆผมว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้นะตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ ซึ่งตั้งแต่เราลองมาเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงพื้น footbed ของเขาเนี่ยเขามีสองแบบทุกคนเขาจะมี original ก็คือเป็น footbed ที่เป็นตราอย่างนี้สีดำแบบนี้นะครับกับมีพื้นที่เป็น soft footbed soft footbed เนี่ยตรงโลโก้เขาตรงพื้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินทุกคนเอาจริงๆแล้วอ่ะมันก็จะต่างกันอยู่นิดนึงคือจริงๆถ้าเกิดว่าใครไม่เคยลองใส่เนี่ยพอมาลองเทียบสองอันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากแต่พอใครที่ได้ใส่เยอะๆแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกได้ถึงความต่างว่าถ้าเกิดว่าใครชอบพื้นที่มัน firm firm หรือว่าแน่นๆแล้วก็ล็อกเท้าดีๆเนี่ยก็จะชอบ original แต่ถ้าเกิดว่าใครติดที่แบบใส่รองเท้าผ้าใบทุกวันติดความนุ่มของรองเท้าผ้าใบผมก็จะแนะนำว่าให้ไป soft footbed แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมใส่ทั้งสองอันแล้วผมก็ชอบทั้งสองอันนะครับผมก็รู้สึกว่าแต่ละแบบมีข้อดีของเขานะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนลองไปเลือกดูได้นะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเป็นประวัติแบรนด์คร่าวๆแล้วก็นวัตกรรมของเขานะพวกเรื่อง footbed ว่าทำไมมันถึงใส่สบายพวกเรื่องของพื้นของเขานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้พูดนอกจากเรื่องพื้นเนี่ยเรื่องวัสดุด้านบนเนี่ยผมก็ชอบมากๆนะเพราะว่า Birkenstock เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาใช้หนังกลับค่อนข้างเยอะซึ่งส่วนตัวผมผมเป็นคนชอบหนังกลับอยู่แล้วนะเวลาเรา match look แต่งตัวอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าหนังกลับเนี่ยมันให้ความที่แบบไม่ได้ formal มากแล้วก็รู้สึก casual แต่ก็ยังมี detail แล้วก็ยังมีความแบบหรูหราเรียบหรูอยู่อันนี้ก็คือเป็นส่วนตัวว่าทำไมผมถึงชอบหนังกลับซึ่งก็ตรงจริตกับเราเลยก็คือชอบหนังกลับแล้วเขาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ใช้หนังกลับเยอะมากไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้มีหนังหนังจริงหรือว่าหนังอื่นนะเขาก็มีเหมือนกันเนี่ยรุ่นที่เป็นหนังนูบักหนังหนาๆหรือว่าทั่วไปอย่างเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นหนังกลับนะเพราะว่าหนังกลับเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มแล้วก็ความสบายแล้วก็พื้นสัมผัสเวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วมันสัมผัสกับผิวหนังเราเนี่ยเพราะว่าบางคนเราใส่รองเท้าแตะเราไม่ได้ใส่ถุงเท้าใช่ไหมมันจะรู้สึกนุ่มแล้วก็รู้สึกฟูๆรู้สึกสบายซึ่งอันเนี้ยผมต้องบอกว่ามันเป็น feeling ที่ดีมากถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองนะไปลองกันได้โอเคอันนี้ก็คือวัสดุพูดถึงเรื่องวัสดุทั่วไปเนาะของแบรนด์ Birkenstock ถ้างั้นเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปไล่ทีละคู่แล้วกันว่าผมมีคู่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่คู่แรกของเราเลยแล้วกันนะครับผมไล่จากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้แล้วกันนะครับคู่แรกเป็นคู่ที่ต้องพูดว่าผมใส่บ่อยที่สุดแล้วก็ใส่แบบในทุกสถานการณ์อะทุกคนคือคู่นี้ครับที่เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Arizona แต่ว่าเป็นรุ่น อี วี เอ นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมใส่จนแบบสภาพมันเป็นแบบเนี้ยมันอาจจะมีแบบว่ามีรอยมีรอยเลอะอะไรอย่างเงี้ย เยอะๆพอสมควรนะครับ แล้วก็เยินๆประมาณนึง เพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมใส่ทุกสถานการณ์จริงๆนะทุกคนไม่ว่าจะแบบว่าอ่ะอยู่ออฟฟิศออกไปรับข้าวจาก Grab หรือว่าเดินไปเดินมาในหมู่บ้าน ซึ่งมันมันใส่ง่ายแล้วมันก็ใส่สบายจริงๆนะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วรุ่น Arizona เนี้ยที่เป็นลักษณะดีไซน์ที่มีคาดสองแถบแล้วก็มี buckle ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่น best seller ของเขาแหละ ก็คือถ้าเกิดว่าใครเคยใส่ Birkenstock เนี่ยน่าจะเริ่มจากรุ่นนี้กันเนาะแต่ว่าก็แปลกเหมือนกันผมไม่ได้มีคู่ที่มันเป็นหนังที่มันเป็น Arizona เลย ก็คู่นี้แหละเป็นคู่ Arizona ของผมนะครับ อี วี เอ ซึ่งพอเป็นวัสดุที่เป็น อี วี เอ เนี่ยมันไปได้ทุกที่ทุกคนไม่ว่าจะไปชายหาดไปเล่นน้ำหรือว่าไปสวนน้ำต่างๆเนี่ยผมก็จะเอาคู่นี้ไปด้วยเสมอ หรือแม้กระทั่งคู่นี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทุกคนควรมีติดรถไว้ ส่วนตัวเนี่ยผมอะชอบเอาไปติดรถไว้เหมือนกัน เวลาฝนตกแล้วเราใส่รองเท้าหนัง เวลาเราเจอฝนเนี่ยเราก็เปลี่ยนคู่นี้เลย หรือบางคนใส่รองเท้าหนังทั้งวัน มันเมื่อยเท้านิดนึงเวลากลับขึ้นรถแล้วเราอยากจะใส่รองเท้าสบายๆขับรถ เราก็เปลี่ยนคู่นี้เพื่อขับรถได้คู่นี้ work มากๆนะครับส่วนการ matching styling กับคู่นี้จริงๆผมใส่ชิลๆเลยผมใส่กับขาสั้น ผมใส่กับกางเกง ถ้าเกิดว่าขายาวก็อาจจะแบบเป็นวันชิลๆหน่อย ก็คือสบายๆเลยนะครับตัวนี้ผมรู้สึกว่า matching ง่ายเพราะว่าอ่ะมันเป็นสีดำอยู่แล้ว เราอาจจะใส่แบบไม่ต้องใส่ถุงเท้าก็ได้ เราใส่ขาสั้นแล้วก็ชิลๆได้เลยนะครับท่อนบนเราจะ match อะไรก็ง่ายแหละ อันนี้เป็นคู่แรกนะทุกคน คู่ที่สองนะครับเป็นรุ่น Boston ครับคือคู่นี้ คู่นี้นะครับเป็นรุ่นที่ชื่อ Boston นะทุกคนซึ่งสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี taupe นะครับก็คือจะเป็นสีออกแบบเทาๆ beige ๆเนี่ยแหละ แล้วผมรู้สึกว่าใส่ง่ายมาก แต่ว่าคู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมจะใส่ในโอกาสที่มันเรียบร้อยที่สุดนะครับเพราะว่าในในหกคู่เนี้ยคู่เนี้ยมันเป็นคู่ที่เหมือนปิดหัวเนาะเราก็เลยจะใส่แบบเวลาเราใส่ขายาว หรือว่าใส่ไปอีเวนต์ต่างๆ เราแบบอยากได้ความสบายชิลๆ cozy นิดนึง แต่ว่าก็ยังดูเรียบร้อยอยู่ ไม่ได้ถึงกับว่าแบบ casual จนเกินไปเราก็จะใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่กางเกงที่มันเป็นแบบขากองกองคลุมๆมาได้อยู่นิดนึงนะอันนี้ประมาณนี้ซึ่งดีไซน์เขาเนี่ยก็จะเป็น buckle คาดแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีมาสอดตรงชิ้นหน้าตรงนี้นิดนึง ซึ่งผมรู้สึกว่าสวยดี แล้วก็คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่เอาจริงๆใส่บ่อยมาก ใส่บ่อยมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นผมใน IG อ่ะก็จะใส่คู่นี้บ่อยนะครับ คู่ที่สามนะครับเป็นคู่ที่เพิ่งได้มาใหม่ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Uji นะครับ Uji ก็ชื่อออกญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เป็นสี Time นะครับ เป็นสีเขียว ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสีเขียวที่ดูมีมิติสวยเลยนะครับ เพราะว่าตัวหนังกลับกับหนังนูบักที่เป็นคาดด้านบนเนี่ยเขามีเล่นเล่นโทนกันอยู่ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกัน สวยเลย ซึ่งต้องบอกว่าพอผมเห็นคู่นี้เนี่ยผมชอบมากนะ เพราะว่ามันมีความที่เอารุ่นอาริโซนาก็คือรุ่นนี้มาทำให้มัน modern ขึ้นทำให้แบบว่าร่วมสมัยขึ้น contemporary ขึ้นนะครับทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นคอลเลกชัน Uji and Oita นะซึ่งเขาเอาเขาเรียกว่าวัฒนธรรมการแต่งกายแบบญี่ปุ่นที่เขาเรียกว่าโอบิเนี่ยมาผสมผสานลงไปในรุ่นอาริโซนานะครับทุกคนซึ่งถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมพูดถึงเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกายแบบโอบิก่อนซึ่งโอบิเนี่ยก็คือเหมือนกับการใส่ชุดใช่ไหมที่เขาจะขวาทับซ้ายแล้วก็ขวาทับซ้ายซ้อนอีกรอบแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมาอยู่ตรงไหนมันมาอยู่ตรงเทคนิคในการใส่นะครับทุกคนก็คือการใส่ใช่ไหม หนังแถบบนถ้าเกิดเราเปิดออกก็จะเป็นขวาทับซ้ายและข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นขวาทับซ้ายเห็นไหมเพราะมันมีสองชั้นก็คือชั้นแรกที่เป็นหนังกลับแปะเข้าไปแล้วก็ชั้นที่สองที่เป็นสายคาด นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยตัวหนังสายคาดนูบักเนี่ยเขาก็จะมากับเป็นแถบเวลโครแบบนี้นะครับหรือว่าตีนตุ๊กแกซึ่งข้อดีของการใช้ตัวเวลโครหรือว่าตีนตุ๊กแกมาใส่ตรงสายหนังด้านบนเนี่ยนะครับหรือว่าสายนูบักนะแทนที่จะเป็น buckle แบบรุ่นก่อนๆเนี่ยก็คือเราอาจจะสามารถปรับได้ละเอียดขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆด้วยความที่เป็นหัวเข็มขัดหรือว่าเป็น buckle แบบนี้ระยะที่เราสามารถปรับได้ก็จะเป็นระยะที่เขาเจาะรูไว้เท่านั้นถูกไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็จะขยับได้เป็นแค่แบบทีละกึกทีละกึกทีละกึกแบบนี้แต่ว่าพอมันเป็นสายเวลโครเนี้ยมันก็สามารถปรับได้ละเอียดขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะสามารถปรับให้กระชับกับรูปเท้าของคนได้ดีขึ้นได้มากขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับรุ่นอูจินะครับซึ่งอันนี้เป็นรุ่นใหม่พอผมเห็นแล้วผมแบบผมชอบมากเลยมันเป็นความผสมผสานที่มันแบบว่ามันทำให้ดูแบบว่า modern ขึ้นนะเนาะพอมันเปลี่ยนจาก buckle ที่มีความขลังๆมีความวินเทจอยู่เปลี่ยนเป็นสายคาดแบบนี้ก็ทำให้คู่นี้รู้สึกว่าเออ modern ขึ้นแล้วเราก็สามารถแต่งตัวได้แบบหลากหลายมากขึ้นด้วยนะทุกคนผมว่าเท่ดีนะครับแล้วก็ชอบอีกตรงหนึ่งก็คือที่พื้นเขาเป็นสีเดียวกันกับสายข้างบนนะ เท่เลยซึ่งจริงๆแล้วรุ่นอูจิเนี่ยนะครับเขาออกมาคู่กับอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่าโออิตะนะครับก็คือจะเป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับก็คือจะเป็นสายหนังสายหนังกลับแล้วก็มีสายหนังนูบักคาดแต่ว่าจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นสไตล์ของผู้หญิงนะครับที่ชื่อรุ่นว่าโออิตะพัฒนามาจากรุ่นมาดริดก็คือเป็นสายคาดเดียวแล้วก็เอามาปรับให้ modern ขึ้น contemporary ขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็ลองไปดูได้นะครับแต่จริงๆแล้วผมรู้สึกว่าทั้งรุ่นอูจิแล้วก็รุ่นโออิตะนะครับก็จริงๆแล้วมีความเป็นยูนิเซ็กซ์นะครับไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายจริงๆก็ใส่ได้หมดนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครชอบสไตล์แบบไหนนะครับลองไปลองกันได้นะทุกคนส่วนสำหรับคู่นี้นะครับผม matching ผมก็จะชอบใส่กับถุงเท้าเพราะผมรู้สึกว่ามันมีความ modern เราก็จะสามารถแต่งตัวได้แบบไม่ได้จำเป็นจะต้องคลาสสิกจ๋าขนาดนั้นเราใส่ความที่เป็นแบบ oversize เข้าไปได้ใส่กางเกงหลวมๆได้ใส่เสื้อหลวมๆได้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าพอมันมีความ modern เนี่ยมันสามารถแต่งตัวได้หลากหลายมากขึ้นด้วยนะครับทุกคนสามารถ match ได้แบบสนุกมากขึ้นเลยแหละคู่นี้อ่าโอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปคู่ที่สี่นะซึ่งสภาพเยินพอสมควรผมเพิ่งรู้มาจาก Birkenstock ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีบริการ Birkenstock Spa Service เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใคร ที่ซื้อ Birkenstock เนี่ยจาก Official Store นะครับ เราสามารถตลอดชีพนะทุกคนเอาไปทำสปาได้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ได้ทำฟรีตลอดชีพนะ เอาไปทำสปาฟรีหนึ่งครั้ง แต่ว่าสามารถเอาไปเข้ารับบริการได้ตลอดชีพนะครับที่ Birkenstock Official Store นะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครสั่ง Birkenstock เนี่ยภายในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัว voucher อยู่ หรือว่ามีรหัสอยู่นะครับ ทุกคนถ่ายรูปที่มีรหัสเนี้ยแล้วก็เอารองเท้าของตัวเองเนี่ยไปที่ store ได้เลยนะครับ ไปส่งบริการสปานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครสั่งออนไลน์เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสั่งออนไลน์เนี่ยในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีส่ง voucher ไปให้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลารับบริการสปาเนี่ยก็เอามาใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตามปกติเลย แต่ว่าสปาเนี่ยก็จะยกเว้นไว้รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น อี วี เอ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขามีบริการ Repair Service เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วแบบมันเข้าฟอร์มกับรูปเท้าเราแบบเอ้ยมันสบายมากๆแล้วอะ่ะไม่ได้อยากไปซื้อคู่ใหม่นะ ก็มีบริการซ่อมเหมือนกันนะครับ ลองติดต่อที่ร้านได้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะจำกัดแค่กรุงเทพเท่านั้นนะครับ ก็คือไปใช้บริการได้ที่ Birkenstock Official Store นะครับ ตามสาขาในกรุงเทพได้เลยนะครับทุกคน อย่างที่ผมบอกก็เลยก็คืออย่างคู่นี้เนี่ยผมเยินมากๆนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะหนังมันแห้งแล้วมันมันแทบจะแบบไม่นุ่มแล้ว <laughs> มันแทบจะแข็งๆแล้ว เพราะว่าบางทีผมก็ทิ้งไว้ด้านนอกบ้านบ้าง แล้วมันก็โดนแดดโดนลมบ้างนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าหนังมันขาดความชุ่มชื้น แล้วก็สีเนี่ยก็เข้มๆไปเยอะเลย จากตอนที่ได้มานะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวจะเอาไปทำสปา แล้วก็ลองเอาไป repair ทำอะไรเงี้ยดูซะหน่อยนะครับ ลองทำสปา ไม่น่าจะต้องถึงกับขั้น repair เพราะว่าไม่ได้ขาดอะไร แต่ว่าเดี๋ยวลองเอาไปทำสปาดูดีกว่านะครับ รุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Zurich ครับทุกคน ก็คือจะเป็นสไตล์ buckle เนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็นแถบใหญ่ ก็คือจะมีความลักษณะคล้ายๆกับรองเท้า Double Monk นะ ก็จะมีคาดสองฝั่งแบบนี้ นี่ คล้ายๆเลย คล้ายๆ Double Monk เลย ผมชอบมากนะครับ รุ่นนี้ใส่บ่อยมากเหมือนกันนะครับ ดูได้จากสภาพนะครับทุกคน ซึ่งเอาจริงๆ รุ่นนี้เนี่ย เวลาเรา matching นะทุกคน เราก็จะใส่กับแบบจริงๆ ใส่กับกางเกงขายาวที่แบบชิลๆหน่อย ที่เป็นกางเกงลินินสีขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขาพอดีลอยๆนิดนึง แล้วเราก็ matching อันนี้เข้าไปเนี่ย ใส่กับเสื้อยืด ใส่กับเสื้อฮาวาย ใส่กับเสื้อแบบว่าแขนสั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าชิลๆสบายๆดีนะครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่ห้านะ อันนี้เป็นคู่แนวแบบพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Rotterdam นะ คู่นี้ก็จะเป็น feel แบบว่าเห็นวัสดุแปลกๆเข้ามา แล้วก็มีความแบบว่าอวกาศอวกาศแบบ future ขึ้นนิดนึง futuristic ขึ้นนิดนึง แทนที่จะใช้ buckle เนี่ย ก็ใช้เป็น buckle แบบนี้แทนนะ นี่ นี่ เห็นปะผมว่ามันแบบมันเท่แล้วก็ดูมีความแบบ อนาคตอนาคตดีอะแล้วก็วัสดุที่เป็นพื้นตรง insole เนี่ยก็คือเป็นหนังเลยนะทุกคนก็มีความพรีเมียมอยู่มากประมาณหนึ่งเลย คู่นี้ก็จริงๆก็ใส่ไม่ค่อยบ่อย แต่ว่าผมจะใส่ในโอกาสที่แบบต้องการความแบบเออเรียบร้อย หรือว่าเราแต่งตัวแบบที่เป็น feel แบบแบบเท่ๆ futuristic นิดนึงอะไรเงี้ยนะครับหรือผมรู้สึกว่าคู่นี้เนี่ยเอามา matching แบบว่า all black อย่างเงี้ยแล้วก็แต่งตัวให้ดูมีความ modern มีความแบบ futuristic นิดนึงใส่ oversize หน่อยๆผมว่าเท่เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายผมก็เพิ่งได้มา ไม่นานเหมือนกันน่าจะประมาณเกือบปีมั้งหรือว่าปีหนึ่งแล้วก็ไม่แน่ใจนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ออกใหม่แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาปรับเปลี่ยนดีไซน์ให้มันดูมีความแบบว่าเท่ขึ้น เพราะว่าเขาใช้หนังที่แบบคุณภาพดีมากๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยน buckle เป็นแบบ buckle ใหญ่ ซึ่งชื่อรุ่นเขาชื่อว่าโบนะครับทุกคน buckle ใหญ่แล้วก็จะมีตะขอสองอันนะครับนี่ซึ่งพอเป็นตะขอสองอันเนี้ย รูตรงเนี้ยเขาก็ทำเป็นดีไซน์ออกมาไว้เลยด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็น buckle เดียวเนี่ยเขาก็จะมีรูแค่ไม่กี่รูใช่ไหมแล้วก็มีสายสอด แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาทำรูสองอันทั้งหมดเลย ก็เป็นเหมือนเป็นมันฉลุฉลุฉลุเป็นดีไซน์ของรองเท้าไปด้วยเลย ผมว่าอันนี้เท่มากนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือใส่สบายมากเหมือนกันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเหมือน Arizona Bow ประมาณนั้นนะครับทุกคน คู่นี้เนี่ยผมก็จะใส่ในโอกาสที่แบบเออเวลาเราใส่สูท casual หรือว่าเวลาเราใส่ถุงเท้าไปไหนมาไหนเราใส่แทนรองเท้าผ้าใบ แต่ว่าเราไม่ได้อยากที่แบบเป็นวันสบายๆที่ไม่ถึงกับขั้นว่าเอ๊ะต้องใส่รองเท้าผ้าใบหรืออะไรเงี้ยวันเราก็จะใส่รองเท้าแตะคู่เนี้ยผมว่าจริง ๆ แล้วรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้า Birkenstock เนี่ยสามารถนำมา match ให้มันดูเรียบร้อยได้นะ ไม่ได้บางคนอาจจะติดภาพว่ารองเท้า Birkenstock เนี่ยมันต้องใส่กับขาสั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวผมต้องบอกว่าผมใส่กับขาสั้นบ้าง แต่ว่าใส่กับขายาวเยอะกว่าเยอะมากๆนะครับทุกคนก็ลองดูลอง match look กันดูนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำกัดที่ว่าจะต้องใส่กับขาสั้นอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถเอามาแต่งให้ดูเรียบร้อยได้เป็นแบบ smart casual หรือว่าใส่ casual ก็ได้นะครับ ลองใส่กับถุงเท้าดูบ้างมันก็จะมีการเล่น layer ของระหว่างตัวเท้าเรากับรองเท้าเราอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลอง match ดูนะครับทุกคน อันนี้เป็นรองเท้า Birkenstock ทั้งหมดที่ผมมีนะ แล้วผมก็happy กับ หก คู่ตรงนี้มากๆนะครับทุกคนทุกคนชอบรุ่นไหน หรือว่าทุกคนมีรุ่นไหน หรือทุกคนใส่รุ่นไหนอยู่ก็ลองคอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับทุกคนส่วนตัว happy มากแล้วก็ใส่บ่อยมากนะทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Birkenstock นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับ แล้วก็จริงๆ แล้วเขามีทั้งร้านในห้างนะครับ เป็น Birkenstock Official Store นะครับ แล้วก็มีร้านออนไลน์เดี๋ยวผมขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามข้อมูล หรือว่ารุ่นไหนมีขายที่ไหนบ้าง ตอนนี้มีสีนี้ไหมหรืออะไรยังไงสอบถามข้อมูลก็ add ไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับสำหรับคลิปเปิดกรุ Birkenstock ของเรานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองเนี่ยแนะนำอยากให้ไปลองจริงๆ เพราะว่าเท่าที่ผมรู้สึกอะคือราคาอาจจะสูงนิดนึงแหละ แต่ว่ารู้สึกว่ารองเท้าคู่นึงเนี่ยใส่ได้นานจริงๆนะครับสำหรับ Birkenstock อย่างคู่นี้ก็น่าจะมากกว่า สองหรือ สาม ปีแล้ว คู่นี้เนี่ยก็น่าจะประมาณปีหนึ่งนะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่สองของผมแล้ว พอคู่แรกผมพังอ่ะผมก็ซื้อเหมือนเดิม ผมได้มานะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ใส่เหมือนเดิม ใช้ในโอกาสเดิมๆ แล้วก็happy คือเรียกว่าไม่ move on แล้วกัน <laughs> ซื้อซ้ำนะครับทุกคนจะบอกว่าคุ้มราคามากๆนะทุกคนลองไปหากันมาใส่ดูนะครับ หรือว่าใครยังไม่มีก็ลองไปลองได้ตามร้านเขานะครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ